ครับ สวัสดีนะครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับทางฝั่งปัจจัยพื้นฐานนะครับ ก็จะมีบทวิเคราะห์ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ วันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเป็นหุ้น DELTA นะครับ จากนักวิเคราะห์ของเราคุณสุประชัยนะครับ ก็มี preview ผลประกอบการนะครับ ไตรมาสที่ 3 นะครับ คาดการกำไร 4.7 พันล้านบาทนะครับ ก็ปรับเพิ่มขึ้น 6% Q on Q แล้วก็ 21% Year on Year ก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ถ้าดูในเชิงของรายได้เองเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ 5% Q on Q แล้วก็ 20% Year on Year นะครับ ก็คาดมาจากรายได้สกุลดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในแง่ของตัวยอดขายนะครับ ดีขึ้นหนุนจากกลุ่มสินค้า Data Center เป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ AI นะครับที่ยังอยู่ในกระแสที่ดีนะครับ Margin เนี่ยอยู่ระดับที่ 23.5% ก็อาจจะทำไม่ได้เต็มศักยภาพเพราะว่าแรงกดดันของการตั้งสำรองวัตถุดิบสินค้าคงเหลือนะครับ ในขณะที่แนวโน้ม Q4 นะครับคุณสุภชัยก็มองไว้ว่านะครับกำไรนะครับน่าจะมีแนวโน้มยังเติบโต year on year อยู่นะครับ เพราะว่าในแง่ของตัวธุรกิจ Data Center ยังเห็นการเติบโตที่ดีนะครับ แล้วก็ทั้งปีในปี 67 นะครับ เรามองว่าอาจจะเผชิญกับฐานที่สูงนะครับ เพราะว่าปีนี้ในกำไรมันโดดเด่นนะครับ ก็ทำให้แนวโน้มปีหน้านะครับปี 67 เนี่ยในแง่ของเชิงโกรทก็อาจจะเติบโตในอัตราที่ลดลงนะครับ ก็ยังคงคำแนะนำขายสำหรับตัว DELTA นะครับ คุณสุภชัยให้เป้าไว้ที่ 55 บาท 55.75 นะครับ ราคาตรงนี้เนี่ยเทรดที่ PE ปี 67 นะครับที่ 62 เท่าก็ถือว่าแพงไปแล้วนะครับทำให้แนะนำขายทำกำไรเหมือนเดิมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัว BDMS นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ เรามี preview งบไตรมาสที่ 3 นะครับ คาดกำไรน่าจะเติบโต 17% Q on Q แล้วก็ 6% Year on Year นะครับ อยู่ที่ 3,600 ล้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นเข้า High Season ของธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งจะมีพวกไข้ตามฤดูกาลพวกไข้หวัด ไข้มาลาเรียนะครับ แล้วก็มีการระบาดของโรค RSV ในเด็กค่อนข้างสูงนะทำให้หนุนให้แง่ volume เนี่ยดีขึ้นนะครับ ผู้ป่วยในประเทศเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น 7% นะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น 11% ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับจากการกลับมาของกลุ่ม UAE แล้วก็ กลุ่มประเทศจีนนะครับซึ่งเติบโตค่อนข้างเด่นนะครับแนวโน้มนะครับในช่วงไตรมาสที่4นะครับเราเห็นเดือนตุลาคมเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยต่างชาติยังเติบโตนะครับในระดับ double digit เพราะฉะนั้นเทรนยังเห็นการเติบโตที่ดีต่อเนื่องอยู่นะครับทั้งปีเนี่ยเรายังประมาณการกำไรของตัว BDMS เองเนี่ยเติบโต 11% นะครับถ้ามองข้ามไปปี 67เนี่ยยังมองว่าเห็นการเติบโตดีต่อเนื่องนะครับจากแผนในการขยายโรงพยาบาลใหม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็แผน M&A ที่คาดว่าจะเห็นต่อเนื่องในช่วง3ปีข้างหน้านะครับบริษัทก็มีการปรับกลยุทธ์นะครับมาเน้นลูกค้าประกันนะครับแล้วก็ลูกค้าเกี่ยวกับ Wellness เนี่ยมากขึ้นนะครับก็จะเห็นทิศทางการเติบโตในช่วง3ปีข้างหน้าเราประมาณการกำไรรายได้เนี่ยจะเติบโตประมาณ 7% ต่อปีก็ถือว่าค่อนข้างเติบโตดีต่อเนื่องนะครับเรายังคงมูลค่าพื้นฐานของตัว BDMS นะครับไว้ที่ 37.40 บาทนะครับตัวนี้ก็ยังแนะนำซื้อราคาลงมาเรามองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการเข้ารับนะครับผมสำหรับวันนี้ทางฝ่ายวิเคราะห์นะครับก็ขอจบประชุมนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ